ตัวดิฉันไม่ศรัทธานับถือท่านอยู่แล้ว แต่ถ้าท่านทำในส่วนของท่านไปซึ่งท่านก็รู้แหละว่ามันไม่เหมาะสม แต่คำถามของดิฉันคือไอ้สิ่งที่ท่านทำอ่ะซึ่งดิฉันเห็นว่าเป็นความเสียหายมากกว่าการที่เจ้าคุณอาจารย์พยอมแค่มาพูดเรื่องการเมืองด้วยซ้ำไป เจ้าคุณอาจารย์พยอมเนี่ยเป็นพระที่ปฏิบัติตรงด้วยไม่มีเจิมหน้าผากนะคะเข้าวัดสวนแก้วเนี่ยสอนให้คนรู้จักแต่ใช้สติปัญญา ไปวัดสวนแก้วได้แต่คำสอนค่ะ ไปวัดที่หลวงพี่น้ำฝนอยู่ได้อะไรมาบ้างคะกระเป๋าเอ่ยผ้าพันคอเอ่ย
แพรี่ออกโรงป้องพระพยอม ฉะหลวงพี่น้ำฝน ถือพุทธศาสตร์หรือไสยศาสตร์ จากกรณีที่ศาลรัฐธรรมนูญนะคะ มีคำสั่งให้นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์นะคะ หัวหน้าพรรคก้าวไกลหยุดปฏิบัติหน้าที่สสชั่วคราวนะคะ แล้วก็ที่ประชุมร่วมรัฐสภาเนี่ยได้ลงมติว่าการส่งนายพิธามาโหวตเป็นนายกซ้ำเนี่ยไม่ได้แล้วนะคะ ส่งผลให้นายพิธาเนี่ยหมดสิทธิ์ชิงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนที่ 30 ทำให้ด้อมส้มเนี่ยออกมาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากนะคะ บางกลุ่มเนี่ยถึงกับหลั่งน้ำตาด้วยความเสียใจเลยนะคะ ซึ่งต่อมาเนี่ยพระพยอมเนี่ยก็ได้ออกมาชื่นชมนายพิธานะคะแล้วก็ฝากไปถึงกองเชียร์เนี่ยว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นอะไรที่มหัศจรรย์ในโลกเลยก็ว่าได้ คนที่1เนี่ยก็ตั้งรัฐบาลไม่ได้ เป็นประเทศอื่นเนี่ยเขาตั้งแป๊บเดียวเลือกตั้งเสร็จเขาก็ได้เป็นกันแล้วนะคะ แต่ก็ขอให้รู้ไว้เถอะว่าสิ่งที่สมหวังตลอดชีวิตนั้นนะไม่มีใครเกิดมาแล้วสมหวังตลอดชีวิตก็ไม่มีนะคะ แม้แต่ประธานาธิบดีหรือเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินเนี่ยก็ยังต้องมีผิดหวัง ซึ่งต่อมาในโลกออนไลน์ก็เดือดขึ้นมาอีกครั้งค่ะเมื่อพระพยอมเนี่ยได้ออกมาพูดถึงเรื่องของการปฏิรูปสถาบันนะคะ โดยพระพยอมได้บอกว่าเท่าที่ฟังเนี่ยมันเป็นปัญหาว่าคนรักสถาบันขึ้นสมองเกินเหตุ ก็จะไม่ฟังฝ่ายนี้เลยว่าเขาเสนออะไรมาคำว่าปฏิรูปสถาบันเนี่ยมันไม่ใช่ยกเลิกหรือล้มล้าง มันเพียงแต่ว่าทรัพย์สินอะไรบางอย่างที่พระมหากษัตริย์เนี่ยมีมากเกินไปอะไรแบบเนี้ยหรือว่าได้อภิสิทธิ์อะไรจนเหมือนกับว่าไม่ใช่มนุษย์ธรรมดาเหมือนเป็นเทวดาเนี่ยเขาคงแค่อยากจะลดทอนสิทธิประโยชน์ต่างๆนะคะ แล้วก็ลดอำนาจลงสักนิดนึงเหมือนกับว่าเก็บภาษีของพระราชาเนี่ยได้ไหมได้เยอะนี่ในขณะที่ประชาชนเนี่ยก็ต้องเสียภาษีกันทุกคนนะคะ แล้วก็ต่อมาเนี่ยทางด้านของหลวงพี่น้ำฝนนะคะ ซึ่งเป็นเจ้าอาวาสวัดไผ่ล้อมจังหวัดนครปฐมเนี่ยได้ให้ความเห็นถึงพระพยอมนะคะ หลังจากมีการพูดแสดงความเห็นทางการเมือง แล้วก็กล่าวถึงประเด็นที่มีการแก้ไขมาตรา 112 นะคะ โดยพระครูประหลัดสิทธิวัฒน์หรือหลวงพ่อน้ำฝนเนี่ยได้ออกมาบอกว่า รู้สึกไม่สบายใจ เพราะคิดว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องของการบ้านการเมือง และคณะสงฆ์เนี่ยก็มีคำสั่งมหาเถรสมาคมเรื่องห้ามพระภิกษุสามเณรเนี่ยเกี่ยวข้องกับการเมืองนะคะ แล้วก็คณะสงฆ์เนี่ยควรจะอยู่ในศีลาจารวัตรการวิจารณ์การเมืองเนี่ยไม่ใช่กิจของสงฆ์ซึ่งไม่ควรเข้าไปยุ่งด้วยเลย ล่าสุดนะคะ สาวน้อยแพรรี่ไพวันเนี่ยได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่าน Facebook นะคะ ซึ่งระบุว่าณร่ำไรรักใคร่เห็นหน้าเนี่ยมันอยู่ในท่อนไหนของพระไตรปิฎกคะพระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้ในพระสูตรไหน และตัวเองเป็นพระเนี่ยใช้คำว่าความเชื่อส่วนบุคคลได้ด้วยเหรอคุณเป็นพุทธบุตรเนี่ยคุณจะต้องมีหน้าที่เผยแพร่คำสอน หรือหลักความเชื่อของพระพุทธเจ้าเท่านั้นไม่ใช่เหรอคะตอนบวชเข้าไปเนี่ยใครเป็นสรณะถือพุทธศาสตร์หรือถือไสยศาสตร์ บวชเข้าไปแล้วเนี่ยทำสิ่งที่พระพุทธเจ้าไม่ได้สอน และทรงห้ามแบบนี้เนี่ยรู้ไหมคะว่าในทางพระพุทธศาสนาเนี่ยท่านเรียกนักบวชประเภทนี้ว่าอะไร ตัวเองประพฤติตนเป็นดั่งกระเบื้องกล้าดียังไงไปรู่กับทองอย่างพระอาจารย์พยอมคะนอกจากนี้นะคะสาวน้อยแพรรี่เนี่ยก็ได้ออกมาพูดผ่านรายการหนึ่งด้วยว่าประเด็นก็คือท่านทำในส่วนของท่านไปตัวดิฉันเนี่ยไม่ศรัทธาท่านอยู่แล้วแต่ถ้าท่านทำในส่วนของท่านไปซึ่งก็รู้แหละว่ามันไม่เหมาะสมแต่คำถามของดิฉันคือสิ่งที่ท่านทำเนี่ยซึ่งดิฉันเห็นว่าเป็นความเสียหายมากกว่าการที่เจ้าคุณอาจารย์พยอมแค่มาพูดเรื่องการเมืองด้วยซ้ำไปท่านเอาความกล้ามาจากไหนอย่างดิฉันเนี่ยตั้งคำถามเอาความกล้ามาจากไหนมาตำหนิท่านอาจารย์พยอมคะและพรรษาการท่านก็แบบว่าพระรุ่นเด็กมากนะคะถ้าเทียบกับเจ้าคุณอาจารย์พระพยอมโดยมารยาทเนี่ยไม่ควรทำพระที่มีพรรษาการน้อยไม่ใช่รัตตัญญูไปติเตียนพระมหาเถระและถ้าท่านทำผิดทำอะไรไม่ดีแล้วติเตียนเนี่ยดิฉันจะไม่ว่าเลยอันนี้สิ่งที่ท่านทำเนี่ยดิฉันยังไม่เห็นความเสียหายอะไรเลยสิ่งที่ท่านทำดีเยอะแยะมากมายนะเจ้าคุณอาจารย์พยอมเนี่ยเป็นพระที่ปฏิบัติตรงด้วยไม่มีเจิมหน้าผากเข้าวัดสวนแก้วสอนให้คนรู้จักแต่ใช้สติปัญญาไปวัดสวนแก้วเนี่ยได้คำสอนเยอะแยะมากมายนะคะในขณะที่ไปวัดที่หลวงพี่น้ำฝนอยู่เนี่ยได้อะไรมาบ้างกระเป๋าเอ่ยผ้าพันคอเอ่ยเนี่ยเราเคยมาออกรายการด้วยกันด้วยซ้ำนะคะแต่ก่อนน่ะต่างคนต่างคิดนะคะทำแมสเจอแมสก็ต้องปลุกเสกทำกระเป๋าทำผ้าพันคอนี่มันตรงหลักศาสนาพุทธยังไงคะดิฉันถามกับหลวงพี่น้ำฝนเนี่ยโต้กันมาหลายรอบแล้วค่ะตอบให้ได้แล้วกันว่าสิ่งที่ดิฉันพูดเนี่ยมันเป็นข้อเท็จจริงหรือเปล่า